ในสถานการณ์น้ำท่วมของเมืองนครศรีธรรมราชค่ะพี่บาวินแต่ว่าก็เป็นการช่วยเหลือหลังฝนตกต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
ที่ตำบลท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่น้ำท่วมขังอยู่ซ่องจุดย้ายเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องหลายวันและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำชาวบ้านสัญจรไปมายากลำบากขณะที่อบต.ท่าศาลาพร้อมนำอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ที่บริเวณถนนทางเข้าออกภายในซอยหมู่บ้านบ้านโดนเหนือตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกน้ำท่วมขังปริมาณมากมาหลายวันค่ะเนื่องจากฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ซึ่งบริเวณบ้านโดนเหนือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซากและมีคลองค้าสัตว์ตัดผ่านทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะพบว่ารถเหล็กไม่สามารถขับขี่ไปมาได้ชาวบ้านบางส่วนก็ต้องเดินเข้าออกหมู่บ้านและบางส่วนก็กักตุนอาหารไว้ในยามฉุกเฉินแล้วค่ะนอกจากนี้ชาวบ้านไล่ลังก็เก็บของขึ้นชั้นสองอพยพออกจากบ้านหรือว่าย้ายไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวค่ะ
อีกจุดนะครับเทซอยส่วนพริกตำบลท่าศาลาผิวถนนมีน้ำท่วมขังประมาณ 30-40 เมตรและก็มีบางจุดน้ำไหลเฉียวแรงความยาวประมาณ200 เมตรรถยนต์ขนาดเล็กรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ประชาชนต้องเดินเท้าเข้าออกหมู่บ้านนะครับและก็จากการสอบถามประชาชนในพื้นที่พบว่าเวลาฝนตกหนักเนี่ยมักจะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำรอบนี้ก็มีน้ำมากกว่าปกตินะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีน้ำทะเลนุ่นด้วยแต่ว่าก็ถือว่าไม่นักมากแต่ว่าในอนาคตก็อยากจะค่อยภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือวางระบบท่อหรือว่าทำถนนให้น้ำไม่ท่วมอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งโดยจุดถังซองเนี่ยในตำบลท่าศาลานี่ค่ะถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มแล้วก็คือน้ำก็คือจะลดลงภายใน 1-2 วันนี้แต่ว่าถ้ามีฝนตกลงมาเพิ่มขึ้นอีกก็จะต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายวันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งขณะที่อบต.ท่าศาลาก็ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มภายในซอยเครื่องจักรกลโดยมีอุปกรณ์เช่นว่ารถ6ล้อเรือทองแบนเจ็ตสกีเลื่อยไฟฟ้าพร้อมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าแจ้งข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 075 522 901 ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือของภาครัฐแต่ว่าก็เราก็คือต้องประชาชนเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็อะไรรับฟังการแจ้งเตือนอย่างใกล้ชิด
ครับ อืม ครับก็ต้องทำงานรวมกันนะเพื่อจะสามารถผ่านพ้นภัยพิบัติในช่วงเวลานั้นไปได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ